อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญโยหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสภุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาติ จินนามณีปิยังมันดังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะ โอระหังปะโพตัญจมหาราชาตวังมังโปสัตุโนทีปังกาเรเทโวสุโภเสธิจินเจ เทโวเยสักโก ปัจชังทัสมิงกิเนวาทตาปิยังกันตังสริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนะนายเยมณีจินดาปิยังจาทนัง สัพเพชนะพหูชนะปิยังมะมะ สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทวาสพเพทุกขาวุปสเมนตุเต สกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริราหู ปัสสมนัง ธรรมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสพเพ พยาวุปสเมนตุเต สกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยัง สังคเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสพเพ โรคาวุปสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญโยหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะติทังจตาริปุริสายุคา นิอัตตปุริสปุคลาเยสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันดังยสังทาสังโฆนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสทีกินเจเทโวเยสโกปัจจังทัสมิงกิเนวาทัตตาปิยังกันตังสริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนาละเยมณีจินดา ปิยังจัทนังสัพเพชนาพาหุชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสพเพ ทุกขาวูปสเมนตุเตสักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปาริลาหู ปัสมานัง ธัมมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสพเพ พยาวูปสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังคเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทวาสพเพโรคาวูปสเมนตุเต อิติปิโส ภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชา จรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสภุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันดังยสังทา สังโกนัง อุปสันติเนอุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจมหาราชาตวังมังโปสัทุโนทีปัง กาเรเทโวสุโปเสทิจินเจ เทโวเยสะโกปัจชังทัสมิงกิเนวาทตาปิยังกันตังสริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานเยมณีจินดาปิยังจะทนังสเพชนาพาหุชนาปิยังมะมะ สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทว มนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสเพ ทุกขาวุปสเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง ปริราหูปัสมานะ ปัสมานัง <clears throat> ธรรมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสพเพพยาวุปสเมนตุเต สกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทวาสพเพโรคาวุปสเมนตุเต สาธุ